ที่ไปร้องเพลง
มากิน ให้กินน้ำแข็งใสด้วยกันนะคะร้านพี่เลย
3-4 มื้อนี่ต้องลดน้ำหนักแล้วนะ
ฮะ
3-4มื้อเนี่ยต้องลดน้ำหนักให้ได้ ก่อนมาที่หนึ่ง
เจ้าต้องบอกกิน
เออเขากิน
หลานจะไปนี่อะไรจะพาอีออกไป
วันที่4ไปใส่กัน
จะไปวัดพระพุทธแสงธรรม
เออ ได้เห็นมันเว้าอยู่ว่า บ่ได้อยู่ดอกพี่ว่าสันวาน
ทวนมันไว้แล้วเอามันไปเป็นหมู่จะไปถ่าย
มัน
คลิปลงแล้วก็
อ๋อเหรอ
จะไปไลฟ์สดแล้วก็พอดีมีลูกศิษย์วัดรู้จักกันอยู่ในเฟซ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวไปขอถ่ายรูปกับเขาอยู่นะเขาถ่ายบู
เออ เออ เออ
เขาเคยแต่ก่อนบ่ฮู้ว่า
ผมไม่เฮ็ดอหย่างมา ตัดแล้วก็ไดแต่เนื้อมันอยู่
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
อ้าวมันก็สลวยดีแล้วล่ะ
มันบ่สลวยดอกเนี่ยมันก็งออยู่
อืม อืม
ปลายมันงอ
สวย ปล่อยยาวเลย
ยาวหรือสั้นดีกว่า
ยาวให้ยาวเวลาหนู
นี่สั้นไปเนาะ
เออเวลาหนูยาวแล้วหนามันเวลาผอมลงหนามันจะเหลียว ถ้าปล่อยยาวอ่ะ
แม่นบ่
แมน
อันนี้มันแบบว่า <laughs> มันอันนี้โพด
สวย เออคุณถึงว่าไปแล้วลืมเขา ลืมหมา
<laughs> น้ำแข็งใสนะคะร้านนี้เลยแต่ไม่มีเครื่องอะ ไม่มีเครื่องเครื่องหมด
บอกเขามาเนาะนอนเนาะนะ
อ่ะ อัน
มันก็จักเอียงบุมือคุมดี
เออ
เออ
อันนี้เขา
อื
อืม
มเดี๋ยวพี่ไปเดินไปเอาซองแป๊บๆก่อนให้เอ็มน้องน้าซอยอู้กำลังหา
นี่นะน้องหยก
อะไรอ่ะ
น้องต
คนซอย
ี
อ่า
ปั่นจักรยานมาซื้ออะไรกัน
นั่งลงลูกนั่งลงเออนั่งลงเลย
ซื้ออะไรกัน
อืม
ซื้อขนมเขาไปกิน
นี่มาส่งนั่นมาให้ดูดูไหม
ฮะ
มาส่งนั่นมาให้ดูได้ดูไหม
ส่งอะไรอ่ะ
ส่งที่เขาไปเที่ยวไง
มึงส่งให้กูเหรอ
กินหมูกิน ไม่ใช่ครับเขาเปิดเจอเลยอ่ะ
เอากินกิน
ไอ้ลองกินหมูกระทะในตรงที่มีภูเขาอ่ะ
แม่
ใครกินอ๋อไอหมามันลงมาในเฟซ
ในเรา เออ เออนี่ก็เปิดเจอดูนะวัน
ดูแล้วพี่เลยมีผ่าจากผืนวะ
นี่ล่ะเพศยังจ้ะ
ผ่าคีริ้วผ่าคีริ้วนะ เออยังไม่ได้ให้ตีเลยพรุ่งนี้มึงค่อยเอานะตีกูผัดมึงอีกแล้วเนี่ย
เออ เออ
20 บาท หรือมึงจะเอานี่ไปเลยเดี๋ยวกูเซ็นพี่เลยไว้พรุ่งนี้กูจะเอามาให้
เออเต้นไปโลดเต้นไปโลด
อะไร
เอากูให้น้ำคนละขวดเดี๋ยวพรุ่งนี้กูถึงจะเอาตังค์มาให้พี่เลย
แล้วพี่จะ
แค่
จะเอาอะไรมันก็เอาไปเลย
จดไว้ว่าอย่างแน่
เอาจะมิ้ว
เลี้ยงน้ำหลาน
อะไรไปไปไม่ อยากกินอะไรนะ
เอาแล้วแต่มึงจะกินอะไร
มึงจะไปยุ่งอะไรกับเขาละตีมึงจะกินอะไรมึงก็กินไปสิ
เออ
เออ
มึงจะไปยุ่งอะไรกับไอ้
ไม่รู้
เรียกเอาจะได้จดไว้อันไหนไม่มี
หยกอะ
กินอะไรก็กิน
ปัญหา
มืออื่นเด้อถึงจะเอามาให้
สั่ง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 
จ้าว่าเป็นหยัง
บ่มืออื่นกับมือฮื้อนะสองมือเนี่ยแหละบ่เกินนี่
เออ
เออลาบปลาอยู่เป็นบ้านนะพี่เน่า
มีอะไรกินบ้างเลย
ฮะ
ลาบปลา
มันมีอย่างแน่ก็จะได้จดไว้
นี่อันนี้ซออันนี้ซออะไรบ้างวะสปอนเซอร์เอ้ยไม่ใช่
อันนี้ค่ะเอ้ย
ไวตามิลขวดหนึ่งเสียอะไร
โยหัวหนึ่ง เป๊ปซี่
ตอนนี้
ไอตีโค้กเนี่ยเอามาให้นั่นเลยดูว่ากี่บาท
ให้พี่นะ
เออเดี๋ยวจะจด
15
อันนี้15หนึ่ง
10 บาท โอ้ยาวอยู่เต็มหน่อยเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หก65 บาท
จ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
รวมลาปลาแล้วนะ
หก65แค่นี้เอง
เรางบน้อยเราไม่มี
น้องนา ได้2-3 มื้อก็มีปัญหาดอก
นี่แหละอยู่ระหว่างนี้แหละ
วันที่ อะไรวันที่อะไรอะ
จะกินอะไรนะ
กินให้หมดกินให้หมดเสียดาย คือกินเยอะไม่ได้วันนี้เริ่มลดน้ำหนักอีกแล้วนะวันเนี้ยไม่ได้เลยเดี๋ยวพี่เลยเขาบอกว่าสวยกลัว
เอ อ เออเริ่มสวยละ
กลัวพยอง
สวยอ่ะ
เออ
วันนี้สี่เจอกันนะโยกมึงขอแม่ยังกูยังไม่ได้ขอแม่มึงเลยเนี่ย
อะไร ก่อนแล้วก่อนแล้ว
แม่ว่าไง
โอเค
บอกเดี๋ยวเราขนไอ้นี่มาให้กินเตรียมกระสอบไปเลย
คนคลอง เออ
ทดสอบข้าวเฮ้ย
เอามาเพื่อได้เด้อของกิน
เอาข้าวมันไก่ของกล่องได้ป่ะ
รู้เรื่องไหมเนี่ยเอาถุงไป
อืม
มีไหมข้าวมันไก่อ่ะ
เอากระเป๋าอะไรไปหิ้วไปก็ได้กระเป๋าใบใหญ่
มีข้าวมันไหม
อะไรข้าวมันไก่ถามไม่น่ามีไหม
มีไหม
ไม่น่า
ไม่รู้หรอกตีกว่าจะมาถึงมันก็บูดพอดีนะมึงจะกินยังไง
ไม่เป็นไรแยกออกมาแยกไก่ออกมา
อ๋อเขาอยากกินข้าวมันไก่โอ้ยเนาะ คือกิน
ยังไม่ได้บอก
กินให้หมดกินให้หมด
ที่ก่อนเรากินที่บ้านมา
เนี่ย น้องหยกเลี้ยงน้ำไอหยกเอาไวตามิลตีเอาอะไรชูดิตีเอาโค้กอาหารโปรด
มาปนสดโรคเบาหวาน
อาหารโปรดอาหารโปรดตี
ฝนมาอีกแล้ว
อืม
อาหารโปรดน้องตี ผมสั้นไปหน่อยเนาะถ้ายาวกว่านี้มันจะดีกว่านี้
เออ
อืม
สั้นไปหน่อยใช่ไหม
อืม
สั้นหน่อย
ถ้ายาวกว่านี้จะสวยใช่ไหม
สวย
นี่
สวยไหม
มันดาราทั้ง
ตีบอกอ่ะบอกดิตีบอกดิถ้า
มันดาราทั้ง
เที่ยงหมดแล้ว
ดารา
<laughs> เหมือนดาราเหมือนอะไรดาราคนไหน
ดารา
เหมือนดาราคนไหนอ่ะเหมือนดาราคนไหน
ดาราขายเซรั่มอ่ะ
นะคะชนะมัชชา
ใครวะ
<laughs> นะ
ดาราขายเซรั่มนะจ๊ะ <laughs> ตายกูได้ค่าโฆษณาไหมวะ
เห็นนะทำ
โอ้ยถ้าเกิดเดี๋ยวเกิดเขามาได้กินเขาช็อกตายพอดีเลยถ้าเกิด
ไม่ใช่เห็นเข้ามาทุ่งนา
เขา ฮะ
เห็นเข้ามาเดินในทุ่งนากันแดดอ่ะ
ใคร
ไปเอาซองให้
ก็ขายเซรั่มอ่ะ
ออกกัน กัน
ไข่วัฒนธรรมนะ
นัชชาเคยเข้ามา
อืม
โปรโมทเซรั่มไงเข้ามาเดินทุ่งนา
อืม
กันแดดอ่ะ
กันแดดเซรั่ม
เออแล้วว่าอ่ะ
ของนาชา
อืม คนขายเชื่อเยอะไหมอ่ะ
เออ
นั่นแหละ
รุ่นเดียวกันนั่นน่ะ
เออ
ไข่
เจ้าของนาชา
อ๋อ
รุ่นเดียวกัน แต่ทำไมเขาสวยจัง
ใครทำในทุ่งนา
เขาสวยได้ทำไมเราขี้เหร่จัง เนาะ จะได้เอ็ดจะได้เอ็ดโอ้พี่เลยใส่ให้หวานเจี๊ยบเลยจะได้เอ็ดซะหน่อย เลยกินหน่อยเดียวไงกินเยอะไม่ได้
ต้องมา
ดูบรรยากาศ
เออเนี่ยเดี๋ยวว่าแมว
มะพร้าว
ไม่รู้อะไรดีให้มันเลย
บรรยากาศทุ่งนานะคะ วันนี้มีผู้ชายชมว่าผอมลงอีกแล้วเฮ้ย
ใครอ่ะ
น้องในโรงงาน
เมื่อคนนั้น
ภาคภูมิใจไม่ใช่ คนนั้นยังไม่กลับเลย พี่เลยเขาฝาคิดเอาย้ายมาดี
เออ
ย้ายมีฝาคิริวป่ะ เราจะมาเซ็ตตัวจากไหนนะ
อ้อเนี่ย ไปใส่ม้ากันเนี่ย
มาหนีแล้ว
มาแค่นี้ละ
มาแค่นี้จะไปซ้ายไง
เออ
มากิน
ได้ยังไปเราเนี่ย
ได้ลาปลาเข้าไป
ไปโทษได้รับป่า
ยังโมมาเลยลาปลาอยู่ใส่ปะเนี่ย
ได้เจ้าคนนอกนี่ละป่า <laughs> ได้สามสี่คนเหรอ
แล้วไปอยู่
เฮ็ดบ่ได้เด้อ
เออเขาเฮ็ดบ่หลายบ่มีคนสั่งเขาเฮ็ดก็บ่เฮ็ดหลาย้
โอ สั่งลาปลา ลาปลาพี่เลย
จะดีจังนะ
อ้าวมาแล้วซองอุบลราชธานี
ไงซองกฐินมาด้วย ซองกฐิน
นะ
ใช่ไหมอุบลราชธานี
จากกฐิน อุบลราชธานี
อุบลราชธานีนะคะอันนี้น้องนายจะไปเรียอะไรที่โรงงาน
เออ
ให้เพื่อนๆคนละ5 บาท10 บาทก็ได้ค่ะ
อะไรนั่นไงแต่ว่าป่าน่าจะมีแล้วเข้ามาในหนึ่งอ่ะที่เป็นผ้าแถมผ้า
แล้วแต่ศรัทธาเนาะ วัดอะไร
อะไรนะ
วั
แถมผ้าซอง
เดี๋ยว
ดป่า
หนึ่งอ่ะ
จะเอาของฝากให้น้องนา
พรมารามนะคะ
มาเร็วมากินข้าวเร็ว
วัดป่าพรมารามจังหวัดอุบลราชธานีนะคะอยากไปมากเลยเดี๋ยวปีหน้ามีโอกาสได้ไปกับพี่เลย
จ้าเอาเลย
แต่พระป่าต้องมีผ้า
แน่ๆนะคะ
เขาเหมารถไปกัน
ปีนี้ร่วมทำบุญกับเขาไปก่อน
ผ้ารวยไปอันหนึ่งใส่ซองไปมาแจกเขาไหม
ค่ะร่วมทำบุญกับเขาไปก่อน
วัดเขาเริ่มสร้างใหม่เขาไม่มี
ที่มันอยู่ไหน
วัดป่าเนี่ยน่าไปน่าเที่ยวน่าไอ้นี่เนาะ
ไอ้ที่กินข้าวยังอ่ะ
ใช่รู้บรรยากาศดีมาก
ฮะ เอาข้าวมันกินทั้งนั้นกินบ่
โอ้ไม่ได้กินมาละ
เดี๋ยวข้าว
ตำบลอะไรเนี่ยบ้านโนนชาติตำบลเหล่าบกอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะคะทอดวันที่17ถึง18ตุลาคม2563
เออ
นี่ไปก็ค้างคืนเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
ใครอยากร่วมบุญด้วยได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องนาจะเอามาส่งเขาประมาณหลังวันที่5นะคะพอดีเขาจะไปวันที่18ไปวันที่18นะคะ
ไปกลางคืนค้างคืนบนรถ อ๋อ
ร่วมบุญกันได้นะ นี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเรียอะไรยที่โรงงาน แม่ไม่ทำกับข้าวแล้ววันเนี้ย
นี่เขาเรียนต้มแต่หน่อไม้อีกละ
ทำข้าวต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้ยายลองกลับมายัง
ก็เสร็จแล้วไป เพิ่งว่า
ไม่รู้วันนี้มั้งตอนนี้มั้ง
แต่ยังไม่กลับยังไม่ถึง
ลอง
เดี๋ยวว่าเขาขับรถเร็วว่ามาถึงนี่แล้วนั่นน่ะ
ฮะ
มันขับรถเร็วต้องมาถึงกรุงเทพแล้วน่ะ ว่าเขาขับเร็ว
ใครขับ
หนึ่ง
ก็หนึ่ง
แล้ว ว่าเขาขับมาเร็ว
พูดถึงคนขับรถงง
เสือใส่เสือเลย
ว่าเขาขับไวไง
เสือ
หนึ่งขับไปอ่ะ
ไม่กินข้าวเหรอ
แล้วได้ถึงเรา ได้เลย
เอออยู่หน้าบ้านเนี่ย
เดี๋ยวก็กินใหญ่เลยอร่อยไหมล่ะโยเอ้ย
อืม อยู่มารอบนึงเรื่องมาโยนให้เขาบ้านนู้น นวดสวนปาล์ม
ได้กี่บาท
ได้ 100 ได้100มาจ่ายค่าขนมเข้าไปหมดแล้วเหลือ50
ได้หนึ่งเอาไว้
บาท
มานวดนะคะ อันนี้อะไรช่างนวดคนนวด
อืม
หมอนวด หมอนวด
<laughs>
หมอนวดพี่เลยทำอะไรอยู่
นะจดรายงานจดไอ้เนี่ย
จดบัญชี
จดบัญชีขายของไม่ได้
บัญชีเป็นหางว่าวเลย เดี๋ยวหลังไม่มีจะมาเซ็นด้วยแล้วเนี่ย อุ้ยคิ้วหายวะ
อยากเปิดทีไรกับข้าวเขาด้วยแต่ตังก็ไม่มีสักทีว่ะ
อะไร
จะชอบก็ตั้งสั่ง
ไม่มีแล้วไงจ่ายไปแล้วไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เงินหน้ากิน
นี่บรรยากาศอยู่ข้างสวนปาล์มนะคะ ข้างหน้าเป็นสวนปาล์มนะหลังตีอ่ะเป็นสวนปาล์มเนี่ยติดรั้วเนี่ยเป็นสวนปาล์ม ดูบรรยากาศ บรรยากาศสดชื่นนะคะ
นึกว่าวันเสาร์นะมันเนี่ย
จน
พี่นั่นนี่เขามีดนตรีไหมวันนี้มีดนตรี
ถามพี่เลยสิถามพี่เลยสิ
ไม่มีไม่มีเขาเป็นวัดที่แบบธรรมะมากๆ
คนนี้จะไปคนนี้จะไปมันเป็นวัดป่ามันน่าไปน่าเที่ยวนะวัดปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ย
ธรรม
เออ
ปฏิบัติธรรมแบบนั้น
โคตรอยากไปอ่ะวัดแบบเนี้ย
อำนาจ
เดี๋ยวหนูก็ไปอ่านเดี๋ยวจะส่งรูปไปให้เบิ้งเดี๋ยวหนูก็ส่งรูปให้หมูเบิ้งว่าปีหน้าอย่างเงี้ย
ปีหน้าอยากไปนำเด้อแต่ว่าหาคนเบิ่งพอได้วะเนี่ย
ค่ารถ แค่500
จะจ้างอีหยกก็บักตีกระยานมันยานผีมันจะเบิ่งพอบ่ได้ ไวหยกอยู่ไม่ได้นะ กลัวผีอีก
ผีไม่อยู่
อะไรคะคุณน้อง
กี่โมง ที่เลยเอาลาบปลาอะไรก็ได้เดี๋ยวหนูลืม
บ้านเอาไป
บ้านแล้ว
อ้าวเอาไปบ้านแล้ว เอาไปบอก
เราบอกว่าอยู่บ้าน
แล้วมาทำไมเนี่ย
มา
มาเล่น
มาเล่นตลอดแล้วเขามานวดมาอะไรเขาก็มาตลอด
ได้ตังค์ได้ตังค์ เตรียมไว้นะ
ทำอะไร
กินข้าว
เลี้ยงข้าวหมาละสิ
ไปเซเว่น
แหม ไอ้นี่เนาะ
ฝากลาบปลาไปแล้ว
น้ำท่วมไม่ยัง
ไอหยกบอกตอนไหนวะกูเลยไม่ได้ยินเลย
ไปแล้วแล้วไปอยู่บ้าน
ใช้ให้เราท่วมนะ
ไม่ใช่หรอก
สั้นไปหน่อยสั้นไป สั้นไปหน่อย บรรยากาศดีมากเลยนะคะฝนตกเมื่อกลางวันเนี้ย
น้อยเขาจะเสียรุ่นการค้าข้าวยิ่งเขานี่อยู่ตอนน้อย
บรรยากาศดีดีนะ
ยังล้มแบะล้มแบะ
ได้บอกไอ้หมาไหมว่าเอาซื้อนมมาฝากมั้ง
บอกเดี๋ยวลองบอกลองบอก
80มันเขา
ไอ้ผู้ว่าที่อะไรว่าซื้อ KFC เนี่ย KFC
กินเหมือนพี่ วิตามินซีขาดวิตามินซีอย่าหนู วิตามินดีซีก็ดีนะ
อันไหน
ผิวเนียนผิว
ส้มอ่ะ
โอ้มันดีแต่มันต้องกินเยอะกว่ามันจะเห็นผล
ฮะ
ไม่กิน
กว่ามันจะหิวเขียนผลอีก
ใช่นาน
แต่
ถ้าซื้อนี่ขวดละ15 บาทเดี๋ยวเราจะไปซื้อคอลลาเจนเป็นกระปุก ชงน่าจะดี แต่เราไม่มีตังค์
16 บาท
เราต้องหาผู้อุปการะคุณ ผู้อุปการะ ผู้อุปการะมีก็ไม่น่าเลย คุยเล่นกันสนุกสนานนะคะ มานานๆมาหาพี่เลยทีเนาะ ไม่ค่อยได้มาทางนี้นะคะ กี่โมงแล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ จบไลฟ์แค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะจบคลิปแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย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 หน่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย